สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องการทำงานของสมองมาบอก <laughs> เรื่องของเรื่องคือวิชาตรรกศาสตร์ใช่ไหมล่ะ บอกว่าก็คือว่าเรียนตรรกศาสตร์มา ใช้น้ำเปล่าเนี่ย ในการช่วยเหมือนกับว่า ต้มแจมสิ่งที่อยากกินน้ำ <laughs> ช่วยในการบำรุง สมอง ไปปะ พอเวลาเราคิดมากๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำ เนี่ยน้ำ เนี่ยได้เพราะฝ่ายไม่ได้แปรงฟัน นี่ นี่คือนักร้องมันหนีฉันไปเอา อย่าด่าเลยกูว่า <laughs> โอ้ยดีกา มันดีมันไม่รักดี <laughs> มันดัดจริต อย่าไปด่าเขาสินั่นสิ ก็เขาด่าให้กูฟังอ่ะ อีเชี่ยแม่เย็ด <laughs> ไอ้อะไรเนี่ย มันดิ กล้วยกินกล้วยเอ้า อืม กล้วยอะไร มันมันมันเนี่ยกล้วยหอมอ่ะ มาดูกันว่ากล้วยหอมช่วยอะไรร่างกายปะ ลองกูก็เนาะ รู้ปะ ประโยชน์จากกล้วยหอมนะจ๊ะ วิกิพีเดีย ก็ถือว่ามากที่สุด เดี๋ยวนี้ ไม่บอกแล้ว เดี๋ยวนี้อะไรก็เป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วนี่หรอ กล้วยหอมเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง อะไรคือไม้ล้มลุกวะ <laughs> เอาประโยชน์ปะ ลักษณะการปลูก การดูแลประโยชน์ ผลขับปัสสาวะเนี่ย ผลมันนะ ส่วน ที่ใช้เป็นยาผลรากยางกล้วยจากใบและเปลือกกล้วยหอม ยางกล้วยจากใบใช้ห้ามเลือด ผลดิบแก้โรคท้องเสียภายในกระเพาะอาหาร ผลสุกใช้เป็นอาหารกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย อืม ช่วยได้จริงนะอารมณ์สดใสมีความสุขเป็นยาระบายสำหรับผู้ที่มีอุจจาระแข็งด้วย เป็นยาระบายได้ด้วยนะ สำหรับผู้ที่มีอุจจาระแข็ง ช่วยทุเลาอาการปวดท้องก่อนหรือมีประจำเดือนด้วย สามารถกระตุ้นการตื่นตัวให้กับสมองได้ กระตุ้นการตื่นตัวด้วยนะ ให้กับสมองอ่ะ ให้สมองรู้สึก เบิกบ้าเดียวสดชื่นเนี่ย อืม ดีนะมันกระตุ้นเนี้ย กระตุ้นตื่นตัวให้กับสมองรู้สึกแบบว่า ดี อยากกินน้ำเข้าไปด้วยกินน้ำเข้าไปด้วย น่าอัศจรรย์ปะ แบบว่า แบบว่า มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ปะกลับมีหมายถึงว่ากลับมีพวกพืชผลพวกเนี้ยมาให้เรากินนะโดยที่โดยที่เราไม่ทราบเลยว่าเราทราบได้จากอะไรได้จาก ผลงานวิจัยหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ว่าปะ ได้จากหนังสือไง ได้จากตัวหนังสือได้จากอาจารย์อย่างเงี้ยใช่ปะ ว่าไอ้พวกนั้นมันมีประโยชน์ยังไง ฉันลองเอานี้มาใช้ ต้องบอกด้วยวะเนี่ย มันหอมอ่ะมันเหมือนสบู่เด็กอะเนี่ย วันนั้นของเดือน อืม มันช่วยกระตุ้นนะ การทำงานของสมองด้วย พวกมึงจะได้ฉลาดบ้าง <laughs> แดกเข้าไปเยอะไอ้สัตว์